สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับผมโค้ชต้นจาก Fitness First The Promenade นะครับ อย่างแรกเลยครับต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านครับที่ออกกำลังกายและดูแลสุขภาพตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะแข็งแรงไปด้วยกันนะครับวันนี้โค้ชต้นครับจะพาทุกท่านมาแนะนำในส่วนของวิธีการใช้อุปกรณ์ Smart Step ที่อยู่ข้างหน้าต้นตรงนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านใช้อุปกรณ์ Smart Step ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยรวมทั้งออกกำลังกายได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะครับ วิธีการแรกครับสีส้มเราเรียกว่า booster ครับสามารถปรับเพิ่มความสูงหรือความต่ำของ step ได้นะครับถ้าสมมุติเราจะเพิ่ม ให้มั่นใจว่าเราคลิก แบบนี้ครับจะแข็งแรงต่อกันนะครับแล้วเราปรับความสูงของ step นะครับวิธีการคือยก แล้วสอดเข้าไปใต้ step แบบนี้นะครับที่ปลายสุดแล้วออกแรงกด ดังคลิกนิดนึงนะครับ ทดสอบก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายทุกครั้งว่าเราจัด step ได้ถูกต้องและก็ปลอดภัยถ้าเราสามารถยกได้แบบนี้ฮะแสดงว่าเราปรับ step ได้ถูกต้อง แข็งแรงแล้วครับไม่หลุดแน่นอนนะครับ นั่นคือวิธีการที่เราออกกำลังกายทีนี้เวลาถอดครับ ใช้มือจับที่ปลาย step นะครับอีกมือข้างหนึ่งกดที่ booster แบบนี้ครับลดลง นะครับ แล้วก็ให้มั่นใจระหว่างที่เราออกกำลังกายเก็บ booster ออกให้ห่างจาก step นะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านสมาชิกเช่นกันนะครับ ทีนี้วิธีการ ดูแลรักษาหลังจากที่เราออกกำลังกายไปแล้วนะครับ ง่ายๆครับ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผ้าแห้งนะครับ เช็ดทำความสะอาด step นะครับ เพื่อลดคราบเหงื่อนะครับตัดคราบเหงื่อของเราแล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ เสร็จแล้ววิธีการเก็บ step ง่ายมากครับ เก็บเข้าพื้นที่ ในจุดที่มุมห้องหรือที่บ้านเราครับในจุดที่ปลอดภัยนะครับในแนวนอนนะครับเพราะถ้าแนวตั้งอาจจะเกิดการล้มของ step แล้วอาจจะเดินสะดุด step ได้ครับแล้วก็พยายามเป็นที่แห้งนะครับผม และนี่คือวิธีการใช้ Smart Step แบบง่ายๆครับ ฝากทุกท่านออกกำลังกายไปและพร้อมกันนะครับขอบคุณครับ